เก๊ เห็นไหมเก๊เนี่ยมันแหละไม่มีชีวิตไหมแขนจะเล็กผิดปกติเห็นไหม
ใช่
คือไม่สมส่วนอะ
ไม่ต้องกลัว
อย่างนี้เก๊อย่างนี้เก๊ซึ่งไม่มีปู่สุขแท้ๆคุณไปหาพระเนื้อตะกั่วเก่ามาวางก็สามารถรู้ได้
พี่สุทิน
ครับแล้วตาแผ่นดินเนี่ยพอเวลาองค์แบบ ตูมตามพามพามตึมโบ๊ะดูเนื้อดิ ผมอยากจะอารัมภบทแบบนี้ครับว่า พระหลวงปู่สุข อ่าถ้าแบบนี้ เออแบบนี้เก๊จริง
อืม
นะฮะ เพราะอะไร แล้วก็มีมีเมกสิทธิ์อยู่องค์ไหมแถวๆในถาดมีไหม อ่ะนี่อย่างนี้เก๊จริง
อืม
คุณเห็นพระเก๊ไหมเขาจะ ไม่สมส่วนอ่ะ
ไม่สมตัว
ผอมๆไม่สมส่วน เพราะมันใช้การถอดพิมพ์ เมกสิทธิ์เก๊เนี่ยให้คุณไปขัดยังไงก็ไม่ขาวนะ
ไม่เข้านี่
มันเป็นเหมือนแก้วฉีดอ่ะ
อืมใช่เวียง
มันเป็นเหมือนแก้ว ขัดยังไงก็ไม่ขาว อย่างนี้เก๊จริง อ่าสำหรับหลวงปู่สุขนะครับ อย่างนี้ เอาว่า สำหรับผมนะ
อืม
ตีเก๊ไม่ได้ อ่าสำหรับผมแบบนี้คือตีเก๊ไม่ได้ แต่ถ้าแบบนี้ นี่ รู้ว่าไม่ถึงปู่สุขแน่
ใช่
แบบนี้ไม่ตีเก๊แต่ก็ไม่มีทางถึงหลวงปู่สุขนะ
ไม่ถึง จะกลัวไหม
อ่าถ้าถึงปู่สุขต้องเนื้อประมาณไหน ประมาณแบบนี้ได้ไหม
อืม
อ่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้อย่าไปตีเก๊เด้อ แบบนี้คือย้อนยุค
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นไหมหลังยัน
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจาก พิมพ์องค์ที่แล้วที่พี่ปิราชได้ไปใช่ไหม
อืมใช่พี่
อ่าคือถามว่างานย้อนยุคเนี่ย อ่างานย้อนยุคเนี่ยเขาต้องมีงานต้นแบบไหม
มี
อ่าแต่ช่างแกะคนละคนเห็นไหม อันนี้เป็นของพี่ปิราชเห็นป่ะ ซึ่งงานย้อนยุคเนี่ย เส้นรัศมีช่างแกะ มันเป็นคนละช่าง
ใช่
แล้วงานเขาทันสมัยกว่าเห็นปะ
ใช่
แบบนี้ไม่เก๊นะแบบนี้แกะใหม่พระแกะใหม่นะคือได้อัตโนมัติแต่เป็นลูกศิษย์ อ่ะอย่างเงี้ยเก๊ให้คุณดูนะย้อนยุค เก๊ นี่ เก๊ เห็นไหมเก๊นี่มันแหละไม่มีชีวิตไหมแขนจะเล็กผิดปกติเห็นไหม
ใช่
คือไม่สมส่วนอะ
ไม่ต้องกลัว
อย่างนี้เก๊อย่างนี้เก๊ซึ่งไม่มีปู่สุขแท้ๆคุณไปหาพระเนื้อตะกั่วเก่ามาวางก็สามารถรู้ได้ รู้ได้ไหมรู้ได้ ง่ายๆแค่นี้เลย แบบนี้ ไม่เก๋ย้อนยุค เจออะไรแปลกๆหน่อยก็ว่าเก๊หมดไม่ได้เก๊อันนี้ทำทีหลังย้อนยุคอันนี้ย้อนยุคอันนี้เก๊อันนี้เก๊เห็นงานเก๊ไหม มันพอเวลาอยู่ขนาดอยู่กับงานย้อนยุคยังคนละเรื่องเลย
ใช่
เห็นไหมครับ เออนี่เก๊ นี่เก๊ดูฝั่งแท้กับฝั่งเก๊คนละเรื่องไหมขนาดเป็นงานย้อนยุคนะ
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าการดูพระสามวิด้วยตาเปล่าคือดูธรรมชาติ เห็นไหมครับอย่างนี้ยังไง เก๊ เห็นไหมครับขนาดย้อนยุคยังดูเป็นธรรมชาติเลย
อืม
นี่แท้เป็นยังไง โหความเก่านี่คนละเรื่อง โอเคไหมถ้าโอเคผมจะผ่านแล้วนะ
โอเคไหมครับพี่พี่สุดยอดข้อมูลเทียบให้ชัดเจนเทียบให้เห็นชัดเจน
ผมพยายามจะสื่อสารยังไงให้แฟนเพจผมดูพระได้ ง่ายที่สุด นะแบบนี้เป็นไงเก๋ เห็นปะ อยู่โซนเคอะเคอะเขินเขิน
ใช่
แบบนี้เป็นไง แท้ดูความเก่าดิ โอเคไหมครับถ้าโอเคผมจะได้ผ่าน เนี่ยอย่างเงี้ยแท้เป็นไง แท้ไหม
โอเค
เนี่ยดูดิครับแท้เนี่ย เขามีความเก่า
ใช่
อันนี้เก่า อันนี้ยุคใหม่ย้อนยุคอันนี้เก
โอเคครับโอเค
ฉะนั้นพระหลวงปู่ศุขเชื่อไหม คุณสามารถดูด้วยตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องก็ได้
ใช่ ดูตามความเก่า
ดูความเก่าเนี่ยคุณสามารถดูด้วยตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องก็ได้ ถ้าเป็นพิมพ์ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องไปส่องตำหนิตำหนิไม่มีแล้วเนื้อแบบนี้ คือแท้ ง่ายไหมครับ เออง่ายไหมง่ายเพราะจริงๆก็ง่ายกันเองเราเตะได้แชมป์ไหมวันนี้ และเอาอย่างนะแบบเนี้ย คุณก็ไปตีเป็นเก๊ใช่ไหม
อืม
แบบนี้ไม่เก๊นะ
อืม
ดูบัวดิ
อืม
แบบนี้เป็นงานย้อนยุคเหมือนกับงานอันนี้ล่ะ
อืม ลูกศิษย์
เหมือนกับงานอันนี้ล่ะ
แชมป์ครับพี่โตเต้
โอ้โหสุดยอดทีมอะไรเก่งๆ
นี่อะไรพี่
นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้เก๊นะแบบนี้ก็เป็นยุคลูกศิษย์นะ
อืม
เพราะ ทองเหลืองแบบนี้เอาจริงนะราวปีสองพันห้าร้อยนะ
อืม
คุณต้องแยกเนื้องานแต่ละปีให้ออก อย่างเงี้ย เห็นไหมแท้เนี่ยมันจะโอ้โห อ้าวชุดนี้ก็ถือว่าแฟนเพจน่าได้ประโยชน์
อืม
อ่ะเดี๋ยวแยกไว้ให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยไป
อ๋อ
นั่งดูกันเอาอันนี้ไปด้วย เรื่องสมเด็จนะ
นี่ตราแผ่น
วันนี้ ใครได้ดูรายการจอนน็อตบ้าง สมเด็จ
ชิ้นส่วนแกะ
ไม่ใช่ชิ้นส่วนเลยแกะพิมพ์ใหม่ทั้งองค์เลย อ่ะมาดูพระวันนี้กัน
อืม
อย่างวันก่อนนะบอกว่าอาตาแผ่นดินเนี่ย คนถามตาแผ่นดินมีกี่แบบ อ่ะนี่ นี่ครับ สำหรับคนที่ถามว่าตาแผ่นดิน มีกี่แบบคือถ้าไม่ใช่คนที่สะสมของไว้เยอะๆก็จะมีให้ดูแบบนี้ไม่ได้
ใช่
มีแบบที่เจอน้อยๆก็คือแบบมี รัศมีข้างบน
อืม
อันนี้แบบตาแผ่นดินหน้าหมวกเต็มคาราเบล
อื
มีฉัตรข้างบนอย่างนี้ด้วย
ม ใช่ใช่สเวกชัด
อ่า
โอ้โห
นะฮะแล้วก็แบบนี้ลึก
อืม
ๆนี่ เนี่ยตอนเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยสามแบบ
ใช่
อ่าสามแบบที่ผมบอกคือผมพูดอะไรปุ๊บผมต้องกลับไปหามาให้
อืม
แต่จะหาให้ดูตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะยาก แล้วสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยผมบอกเลยครับเป็นพระสมเด็จที่คนในประเทศนี้นะ
อืม
เอามาแขวน
ใช่
คือคำว่าเอามาใช้อ่ะใช้ฝนทำยาใช้ทำน้ำมนต์
อ่าใช่
อ่าใช้ อมใส่ปากอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
มีมาตั้งแต่ยุคสมเด็จโต
เอามีตั้งแต่สมัยนั้น
อ่าแต่ถ้าแบบเอามาแขวนคอ
อืม
ตาแผ่นดินเนี่ย
อืม
เป็นพระสมเด็จที่มีการเอามาเลี่ยมแขวนคอก่อนเขา
อืม
คนมารู้จักพระสมเด็จก็ตอนที่ท่านเผ่าศรียานนท์จะสร้างสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยมีการโปรโมททางวิทยุอึกกระทึกคึกโครม
อืม
เก๊เก่าเก๊ท้าอาจารย์ผมถามจริงสองสี่เก้าห้าท้าอาจารย์มีสนามพระยัง
อืม
นะครับ
โอเค
อ่ะนี่
ขอตาแผ่นดินพี่สุทิน
ครับแล้วตาแผ่นดินเนี่ยพอเวลาองค์แบบ ตูมตามผามผามตึมโบ๊ะดูเนื้อดิ
เนื้อจีจ้า
นี่ คุณเห็นไหม ว่าทำไมสมเด็จ ตาแผ่นดิน เก้าห้าเนี่ย มันถึงได้เก่าขนาดนี้
อืม อืมอืม
เนี่ยผมให้ดูสมเด็จตาแผ่นดินองค์นี้
เก้ากว่าองค์สิบล้านยี่สิบล้านนี่
และส่วนมากเราจะเจอคุ้นชินกับตาแผ่นดินพิมพ์นี้จริงๆตาแผ่นดินมีหลากหลายพิมพ์
ใช่ มีเยอะพี่มีเยอะเท่าที่
เนี่ยดูพิมพ์นี้ดิเกศทะลุซุ้ม
ใช่
ดูพิมพ์นี้สิ พิมพ์แหวกม่านก็มี
มีครับ
นะครับอ้าวใครอยากได้ตาแผ่นดิน องค์นี้ไม่อยากขายเลยอะ เพิ่งจะลื้อมาผมโหเห็นผมส่องดูเนื้อนะ เอาไม่ว่าถ้าองค์นี้นะลบตาแผ่นดินออกนะ ผมเอาเผลอๆอะ
ฟังคุณพงษ์จะ เขตสมุทร อยากได้
เผลอๆมีคนขายเป็น วัดระฆังหรือวัดเกตนอกพิมพ์เนี่ย
ใช่ เนื้อติมาก มาเลยครับอยากได้ ได้ตาแผ่นดินมาซองเก่ามากนะครับพระสมเด็จในบ้านผมใหม่ไปเลย สวย
คอมเมนต์นี้โดนใจ
ซี่
เพราะสุดหนึ่งเจ็ด นี่ มีคนลงไปก็มีประเด็นดราม่ากันเล็กน้อย ผมมาเนี่ยเล่าเรื่องเหรียญพระสุดหนึ่งเจ็ดนะ เอาง่ายๆนะก็ไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะเหลาไปทำไมเอออ่าที่เหลาให้เนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากให้เข้าใจเอาง่ายๆนะเพราะสุดบล็อกเนี้ยคนรับ จากมือหลวงพ่อ
อืม
ใครที่มีเหรียญนี้ในบ้านน่ะบอกทุกคนว่ารับจากมือหลวงพ่อ
ใช่
ไม่รับจากมือหลวงพ่อก็รับจากวัดอื่นที่ไปขอจากเหรียญจากหลวงพ่อเนี่ยมาแจก
ใช่
เป็นเหรียญที่หลวงพ่อจำไว้แหลกฟรี แต่ไอคนที่บอกว่าเก๊อะผมอยากจะบอกว่าอะไรพูดว่าเก๊เนี่ยอายุเท่าไหร่
นั่นน่ะสิพี่อายุเท่าไหร่
แล้วคุณรู้ไหมหลวงพ่อสุดทำไมเขามีบล็อกขี้บุหรี่
อืม
และไอ้บล็อกไม่ขี้บุหรี่มันคือบล็อกไหนอะ อ่ะสมัยก่อนคุณมีบล็อกขี้บุหรี่กับไม่ขี้บุหรี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะและไอ้ B C A B C D สารคืนขี้บุหรี่แล้วไอ้ไม่ขี้บุหรี่มันคือบล็อกไหน
นั่นน่ะสิ
ผมเล่นพระมายี่สิบกว่าปีเหรียญนี้ก็แท้ปกติอยู่แล้ว เพิ่งจะมาดูนตีเก๊จากไอ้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 คนที่มึงจะเริ่มเล่นพระเมื่อทานฟอร์เมอร์ภาคสี่เนี่ย ที่ผมต้องมาเอาเหรียญนี้กลับวัดอ่ะคือผมไม่รู้ว่าถูกตีเก๊
ใช่
ผมไม่รู้ตัวได้วยซ้ำว่าเหรียญเนี้ยเขาเล่นเก๊ผมหยิบมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขายผมไม่ได้มีเหรียญตุนไว้เป็นปืนเป็นพันเหรียญไร้สาระเลย แต่พระผมเล่นแท้มายี่สิบกว่าปีอยู่อยู่เป็นคนมาบอกเก๊ ไอข้อมูลที่ผมหามาให้ข้อมูลหลวงตาจงเป็นใครมาจากไหนลูกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมนามสกุลของเขานามสกุลวงวัน วัดต่างๆในแถบนู่นนาโคกนั้นก็ยังมีชื่อนามสกุลเขาอยู่ในการทำบุญสร้างศาลาสร้างศาสนสถานไปหาเจอหมด แต่ไอคนบอกว่าเก๊เมคข้อมูลขึ้นมาไปจับคนมานั่งให้ข้อมูลไปจัดฉากในวัดหลวงพ่อยังไม่มาคุยกับพวกมึงเลยเพราะอะไรก็หลวงพ่อเขารู้ไง ถูกป่ะไปเอาคนแก่มาอัดคลิปเป็นคนขับรถหลวงพ่อสุดวัดกาหลงอายุหกสิบ ผมถามจริงปีนี้หกสี่ถามอายุหกสิบเกิดปีอะไรสองพันห้าร้อยสี่ เหรียญออกปีหนึ่งเจ็ดสิบสามขวบขับรถเป็นแล้วเหรอใครทำไปขับขี่ให้ติ๊งต้อง คือเมคข้อมูลมาแบบทุเรศทุเรศจับได้หมด ทุกวันนี้ก็มานั่งบอกเก๊เก๊เก๊ผมบอกเหรียญเนี่ยเขาเล่นแท้กันมาตั้งแต่สมัย กง่ายๆนะยังไม่อดนมเลย
ใช่
พูดแล้วมันขึ้น ไอคนที่มาตีเหรียญนี้เก๊น่ะเซียนพระโดยปกติที่เล่นพระอยู่แล้วเนี่ยคุณไปถามเฮียปะดิถูกปะไปถามพี่งบดิไปถามคนที่เป็นกรรมการตัดสินโต๊ะพระเครื่องนะสมุทรสาครแม่กองดิมีใครเขาตีเก๊ ไอคนมาตีเก๊น่ะถูกปะโอ้ลูกศิษย์หลวงพ่อนับถือหลวงพ่อมากทุกวันนี้ไม่ซื้อราคาเมื่อสองปีที่แล้วเข้าไปอะ ขายพระพ่อสุดมาได้หวยออกเอาไปออกเบอร์เอาไปจับฉลาก ไร้สาระ ไม่อยากจะว่า ไอ้ข้อมูลที่มาบอกว่าเก๊อะมึงเมคข้อมูลทั้งนั้นอะแต่ไอ้ข้อมูลที่เขาบอกว่าแท้เนี่ย ถูกป่ะเขามีหมดทุกสิ่งอย่าง
ใช่
ใครรับจากมือหลวงพ่อเขายังมีชีวิตอยู่เขาอยู่วัดบางคนทีนายคุณเข้าไปในวัดคุณก็เจอ
อืม
ข้อมูลต่างๆแล้วเหรียญเนี่ยบล็อกขี้บุหรี่นะและไอ้บล็อกไม่ขี้บุหรี่มันหน้าตาเป็นแบบไหนอะ ก็นี่ไง ผมถึงบอกเอาดิใช่ไม่เห็นเข้ามาเถียงในไลฟ์เหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่มีแล้ว
ไปนั่งพิมพ์นะเหลือกี่คนทุกวันนี้บางคนแม่งนะเขียนขายได้ยังซื้อมาขาย นะที่ตัวเปรี้ยวๆตอนนั้นที่ออกมาห้าวไลฟ์สดอะไปไหนหมดอะถามหน่อย อัดคลิปขอเข้ามานู่นน่ะ โธ่อย่างกับผมไม่รู้
กระเช้าผลไม้สดไว้สวย
อืมไม่ได้กระเช้าด้วยอัดคลิปไปอัดคลิปจุดธูปเทียนขอเข้ามาเขา
โอ้โห ถูกเจ็บ ไปได้แล้วเที่ยงทำไม
อืม
เขาเคลียร์ยังอยู่ไหมครับ
จริงๆ
เท่าไหร่ดีพอสุดอันนั้นพี่เขาครับ
พอสุดเหรียญเนี้ยเอาห้าพันห้า
เดี๋ยวนี้เอาห้าพันห้าครับ
แล้วมีแล้วเหรียญเนี้ยเอาจริงๆนะห้าพันห้ากับเหรียญละแสนนะเหรียญละแสนไม่รับกับมือหลวงพ่อด้วยรับกับมือหลวงพ่อห้าพันห้านี่แหละ
อืม ใช่
แล้วปัจจุบันไอเหรียญเป็นแสนก็ไม่รู้ยังขายได้เป็นแสนอยู่หรือเปล่า
ใช่
ผมเห็นมีแต่คนโพสแต่ไม่มีคนปิด แต่อย่างเงี้ยคุณลองมาโพสดิมีคนปิดจริงมันอ่ะเพราะอย่างน้อยเป็นร้อยเหรียญผมก็ปิดอ่ะ
ใช่
จริงๆ
ปีกกันมาเต็มเลยพี่
ก็ต้องเต็มอยู่แล้ว
พี่นครโปพี่ทิติพันธ์ อันแรกก็พี่นครโปได้นะครับห้าพันห้าร้อยบาท
พี่นครโปร
พี่ทิติพันธ์ปีคนที่สอง
แล้วผมถามคุณคุณไปดูดิว่าเหรียญเนี่ยที่ผมบอกนี่หน้าเหมือนหลวงพ่อที่สุด
อืม
นะครับช่วงนี้พี่พรบวเรศอ่ะเพื่อนอ่ะพี่เขาอ่ะ แล้วเพื่อนเขาบอกว่ารู้ไหม
อืม
ไลฟ์อื่นอ่ะปิดอ่ะแทบจะเป็น man of the match
ใช่
แต่ไลฟ์ผมมาปิดไม่เคยได้ของเลย
อืม
ผมก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนเขาเป็นใครทำไมไม่พิมพ์ปิดเอง
เหรียญกงเต็กพระยูไลแบ่งไหมครับหายากจัด
รับซื้อไม่อั้นครับ พอจงวันหน้าต่างนอก
อ่าหัวแหวนพระจงขอราคาครับ
คือแบบเนี้ยเลี่ยมทองสวยนะให้แฟนแขวนให้ลูกแขวน
โอ้
ซึ่งเป็นผู้หญิงแขวนเพราะจงนี่โอ้โหสุดๆแล้ว ถ้าไม่แน่จริงชื่อท่านจะติดทำเนียบจากจงคงอีอะครับ
ใช่
มาประมูลหัวแหวนพ่อจงก่อนยุทธยามา
โอ้
สองนาทีเอานาทีเดียว
อันนาทีเดียวหัวแหวนมาจงพี่ มาแล้วครับเปิดแรกพี่อัมพลสี่พันบาทพี่วิบูลมาสามพันห้าไม่ทันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สี่พันบาท
เวลาเดินแล้วครับ เท่าไหร่นะ คุณรู้ไหมครับว่าเหรียญ พ่อจงเนี่ย
อืม
ที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
นึกออกไหมที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำครั้งหนึ่งแล้วไม่มีย้อนยุคไม่มีให้ปวดหัวเนี่ย แขวนสบายใจ โอ้โห น่าจะไปเลี่ยมทอง ผมเห็นราคาแล้วพระใหม่ๆแพงกว่า พอจงวัดหน้าต่างนอก นี่แล้วสวยด้วย โอ้โห
ปิดแล้วนะครับ โอ้โห ปิดที่พี่น็อตนะครับ เจ็ดพันสามร้อยบาทกิ่งพระอุตมะเท่าไหร่ครับเป่าวเลศ
เบาวเลศหลวงพ่ออุตมะมีองค์เดียวด้วยตอนนั้นแบ่งกัน สองพัน กว่าบาท
สองพันแปด
สองพันแปด
ใช่
นี่ฮะ ปลุกเสกพร้อมกิ่งเบาวเลศปีสามศูนย์
ใช่
แล้วเป็นพระกิ่งรุ่นที่หลวงพ่ออุตมะเนี่ยใช้ใส่ไว้ในบาตรน้ำมนต์พระธรรมน้ำมนต์
ใช่
องค์นี้เอา สองพันเก้าร้อย แล้วกันนะ
เอาสองพันเก้าครับกิ่งเปาวเลศหลวงพ่ออุตมะ
เอา สองพันเก้าร้อย นะ
โอ้โห ปิดสองพันเก้าครับพี่เศรษฐกิจ
อ่าครับ
ละสองพันเก้านะพี่
อืมมีองค์เดียวมั้ง
เอามีองค์เดียวเหรอพี่
มีองค์เดียว
โอ้โห
ได้ครับ
เอฟซี
สวยๆทั้งนั้น
อ๋อ
นี่
พี่แซมกับกิติวัฒน์ครับ
คือต้องบอกครับว่า พ่อจงชุดเนี้ย ไม่น่าจะมีใครได้นอกจากผมได้มา
ใช่ โอ้โหสวยๆเลย
ก็ผมบอกว่ามีเท่าไหร่เอามาให้หมดอ่ะ เห็นไหมครับ ใครที่อยากได้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพ่อคายก็มีหัวใจแบบนี้
อืม
และพ่อคายกับพ่อจงก็สนิทกันยุคเดียวกัน
ใช่
นี่ นะครับพระทองคำหรือพระที่ได้ขึ้นชื่อว่าอยู่ในคำขวัญของมยุยาพระหมอพ่อปานเกจิอาจารย์หลวงพ่อจงเมตตาไหลลงปูยิ้มเจ้าเจ็ด
ใช่
ผมกำลังคิดว่าผมจะแบ่งให้แฟนเพจเอาไปเลี่ยมทองให้ลูกให้หลานดีไหม อ้าวใครอยากได้กดโอเคมาหัวใจหายไปไหนหมด
สวยทุกองค์องค์ละเท่าไหร่พี่เมื่อกี้ไม่ทัน
ปิดไป เจ็ดพันสามร้อย ที่ผมถือไว้ในมือเนี่ยเพราะผมได้มายี่สิบองค์
อืม ใช่
โดนตอนไปหกองค์
ใครอยากได้กดโอเคมานะครับ
ก็เขาบอกเขายอมพ่อค้ายังรอว่าพ่อจงเก่งกว่า
ใช่
นะครับพ่อค้าเสกน้ำมนต์เอาขันตั้งไว้เอาขวดวางคู่กันน้ำในขันลดน้ำในขวดเพิ่ม
อืม
พ่อจงไม่ต้องมีน้ำเลยยื่นมือไปใส่ปากขวดน้ำไหลจากมือลงขวด
โอเคโอเคโอเค
นะฮะอ่ะผมแบ่งให้สิบเหรียญพอเดี๋ยวผมจะเก็บไปเลี่ยมทองสิบเหรียญ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกไม่ต้องโอนมาเจ็ดพันสามเมื่อกี้ใครได้พี่น็อตใช่ไหม
อ่าพี่น็อตได้ครับ
พี่น็อต พี่น็อตไม่ต้องโอนมาเจ็ดพันสาม
ครับ
นี่สวยสภาพสมบูรณ์ทุกเหรียญเอาเหรียญละหกพัน มีให้สิบเหรียญเก็บไว้สิบเหรียญเดี๋ยวตกควาย
เอาเหรียญละหกพัน
เอาเหรียญละหกพันมีให้แค่สิบเหรียญผมจะเอาไปเลี่ยมทองสิบเหรียญนะขอรับ อ่ะนี่ถือเป็นหนึ่งรายการ
ใช่
รายการที่สองอยากได้อะไร
เหรียญ
มีให้สิบเหรียญ นะครับที่เหลือส่งเลี่ยมทองเลี่ยมทองสวยแบบเนี้ยถ้าเลี่ยมทองแล้วมาแบ่งปันพร้อมทองอ่ะโหน่าใช้
สวย
แล้วเป็นทรงที่น่าใช้ สิบเหรียญนะครับ
หนึ่ง เหลืออีกสามเหรียญแล้วพี่
อ่ะยังไงก็ยังไงก็หมดครับ
ครับ